อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่เสือ
โยนี แม่โยนี
โยนี แม่โยนี
หรือว่าแม่องค์กำเนิด
แม่องค์กำเนิดครับ หลวงพ่อพินะทำมาจากอะไรครับ อย่างเงี้ย
เป็นพายชมพูเนื้อเดียวกับ อ่า ผงพายบุทิม
พายชมพูพายบุญทิม ที่บอกว่าอะไรเนี่ยไปพกที่ที่เชียงใหม่เขาชื่ออะไรนะ
อ๋อเฮียศักดา
เฮียศักดาไปพก
อืม อายุหกสิบปี
อายุหกสิบปี
บอกว่าสามเดือนถ้าเกิดได้เมีย
ถ้าสามเดือน
จำกับตีน
จะมากราบตีนพี่เสือนะ
สามเดือน
ผลเป็นไงฮะ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเป็นไงครับ
มา มากลับถึงที่เลย
อันนั้นไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ปรารถนาอะไร แต่ว่ามีนิดนึงนะฮะ อะไรเงี้ย อันนี้คือ
มากราบถึงที่เลย
กรรมที่เลยนะ
อืม
โอ้มันไม่ธรรมดานะ
เดือนที่สองเอาของมาคืน
ใคร เดินสองของมาคืน
เพราะว่าประสบความสำเร็จแล้วเมียเขาไม่ให้ไม่ให้มายุ่งเรื่องแนวนี้เลยไง
มันน่าจะขอสักหลาย ๆ คนนะ แกมีตังค์ไหมเฮียศักดาเนี่ย
อืม
พลาดไป
มีตังค์ดิ
พลาดไปแขกเพราะคนรวยใช่ไหม
อืมเมียแกเป็นเจ้าของรีสอร์ทอายุสามสิบกว่า
โอ้โห แล้ว
แล้วคนอายุป่านนั้นนะชอบทำไมถึงถึงจะเอา
แล้ว แกขนาดนี้
เออ
มันทำปุ๋ยซะดีกว่า
สามสี่รอบอายุอ่ะ
โอ้แล้ว
ห่างกันเยอะอะ
แล้วเฮียศักดารวยไหมกี่ร้อยล้าน
ฮะ
หลักร้อยไหม
ไม่แกเป็นพ่อค้าขายผลไม้
เฮ้ยเอาไปใช้เนี่ยนะ
อ่าพ่อค้าขายผลไม้อ่ะ
คือถ้าคนรวยนี่จะพูดอีกเรื่องนะครับ แต่นี่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ารวยนะ
เออ อืม
คือพอมีแค่นี้แต่เอาไปใช้
แกก็มีเงินหมุนเวียนนะเดือนก็เจ็ดแปดแสนแล้วแหละ
โอ้โห
อืม
แม่งขี่เบนซ์สบายเลยนะ เดือนเดือนนี้
แกก็ขี่เบนซ์แต่ขี่คันเก่าคันเก่า
อ๋อ คือรายได้ของเขาคือเจ็ดแปดแสน
ใช่
โอ้โห เยอะกว่าเราอีกนะครับท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้คือทำมาจากอะไรนะ ขออนุญาตทำไมเป็นสีชมผงพายนะอ่าโอเคโอเคโอเค
ผงพรายผงพราย พายชมพู
ผม
มีอักขระจารเขียนว่าโอเวอรี่
ครับ โอเวอรี่
โอเวอรี่เพราะว่ามากมายเขาว่าไม่เพียงพอ
มากมายไม่เพียงพอ โอเค โอ้โห นี่ วันนี้ได้ความรู้มากนะครับ อันนี้คืออ่าไม่ยูนิคสงสัยจะเสร็จผมนะฮะงานนี้นะฮะ เพราะว่าสั่นมือสั่นกิ๊ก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 เลยนะฮะ สั่นสั่นนะฮะอ่าฮะนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ไม่สนับสนุนนะ